Mind. So mama, don't stress your mind.
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะ พี่ตาลค่ะ พาน้องๆมาทำความรู้จักกับ Wonder Woman นะคะ หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ โดยที่ Barbie เขาก็ได้นำตัวนะคะ Wonder Woman นะคะ มีทั้ง สาม เซตเลยที่วันนี้พี่ตาลนะคะจะทำความรู้จักให้น้องๆได้รู้จักกันค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ DC นะคะ เจ้าของค่ายหนังเรื่องนี้นะคะ ได้นำเอา Wonder Woman กลับมาเล่าใหม่ที่ให้อยู่ในช่วงสงครามปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตอนที่ Wonder Woman นะคะ ได้ต่อสู้กับชีต้านางเสือสาวนั่นเองละค่ะ ซึ่ง Barbie เองนะคะก็ได้ทำตุ๊กตา Barbie เซตนี้ออกมานะคะ เซตนี้นะชุดที่ Wonder Woman นะแต่งตัวเต็มยศเลยนะคะ และก็มีชุดลำลองด้วย เวลาที่นางเอกเขาไปกับพระเอกนะ เขาก็จะมีความใส่ชุดนี้นะคะ สีขาวหรูหรานะคะ หน้าผมนะ สังเกตดูค่ะว่า Barbie นะเขาจะทำนะคะ หน้าตาของตุ๊กตาให้เหมือนกับนี่เลยนะคะ นางเอกนะคะของเรื่องเลยนะคะ ก่อนที่จะแกะตุ๊กตานะคะ เรามาดูราคากันค่ะ ราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะดูทรงผมของเขา มีความสวย มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะ เล่นได้ตั้งแต่อายุ หก ปีเป็นต้นไปนะคะ คนนี้นะคะก็คือชีต้านะคะ ตัวร้ายในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แน่นอนค่ะว่า Wonder Woman นะคะ ท่านนี้นะ เต็มยศมากเลยมากับเกราะสีทองนะคะ ชุดที่ใส่สวยงามหรูหรามาก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ นี่ถ้าเป็นเซตที่จัดเต็มของเขาก็จะมีนี่นะคะ แล้วก็มีชีต้านะคะ ที่เขาจะต้องต่อสู้ด้วยในภาคนี้ แต่พี่ตาลไม่ได้มานะคะ พี่ตาลก็จะมีแต่ Wonder Woman มีช่องด้วย มีช่องให้ให้กดชุดมีไฟหรือเปล่า ชุดมีไฟด้วย เห็นไหมคะ โหดูมีความน่าเกรงขามมากๆเลย โอ้โห โอ้โห แต่ละสัญลักษณ์ก็มีไฟวิ่ง ไม่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำการแกะ แกะ Wonder Woman ออกมาก่อน นี่นะคะ ดูซิทำอะไรได้บ้าง เออ โอ้โห กางปีก กางปีกได้ สงสัยน้องจะบินได้ เฮ้ย จริงด้วย กางปีกให้สุด บินได้ด้วย ขอเปิดไฟหน่อย เราจะไปโจมตีแล้วเจ้าชีต้า โอ้โห ตรงนี้นะคะจะเป็นพลาสติกหมดเลย รวมถึงตัวรองเท้าของน้องด้วย ก็เป็นพลาสติกนะคะ ทองทั้งตัวเลย แล้วก็มีเกาะตรงนี้ ทั้งสองข้าง ทรงผมนะคะ มีความเป็นลอนมากเลย สวย แล้วก็ปีกนะคะที่พับเก็บได้ แบบนี้ โอ้โห สวยงามมากจ้ะ ตัวที่สองนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลย มีอาวุธด้วยก็คือเชือกนั่นเองค่ะ พลังแห่งความดี เชือกที่คอยเอาไว้ปราบคนชั่วนะคะ ทรงผมของน้องนะคะ มีตรงนี้ด้วยนะคะที่คาด นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวคลิปต่อๆไปพี่ตันจะมาทำผมให้ Wonder Woman กันนะ ตรงนี้นะคะ สลักดูมือสิคะ แขนก็คือหักงอได้ด้วยนะคะ ทำอะไรได้หลายๆอย่างเลย รองเท้า สีแดงนะคะ ทอง เห็นไหม ถอดได้ก็เลยจะเป็นแบบนี้นะ ให้เราถอดเข้าถอดออกได้ สวมใส่ได้ เปลี่ยนรองเท้าได้ค่ะ สวยงามมากๆเลย เหมือนนางเอกมากๆเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นเรียกว่าเอกลักษณ์เลยก็ได้นะคะของ Barbie เขาจะทำให้หน้าตานะคะของน้องนะ แต่ละคนนะ แต่ละตัวนะ หน้าตามีความเป็นเอกลักษณ์ หน้าตาน้องจะไม่เหมือนกันเลย หนังเรื่องนี้นะคะจะเข้าวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ น้องๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะไปดูได้เลย และอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดที่ Wonder Woman นะคะของเรานะ ไดอาน่าจะไปออกเดทนะคะกับพระเอกนะคะ ก็ใส่ชุดนี้ รองเท้าสีชมพูหวานแหววมาก ชุดสีขาว แขนยาว สวยมากๆเลย ทำทรงผมนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ การตัดเย็บผ้านะคะ มีความละเอียด ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ มืออยากให้ดู สวยมากค่ะ แขนตรงนี้ขยับงอได้ แขนงอได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ และมีหน้านะคะ ดูมีความเป็นเอกลักษณ์อีกเช่นเคย วันนี้ฉันจะไปออกงานนะเธอ ฉันจะต้องแต่งหน้าลุคนี้แหละ สวยๆ เบาๆ ดูสิคะ สามแบบสามลุคนะคะ สำหรับสาวๆ Wonder Woman นะคะ น่ารักมากๆเลย ขายนะคะ มีขายที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเดอะมอลล์นะคะ โรบินสันสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราสามคน ไดอาน่าหนึ่ง ไดอาน่าสอง ไดอาน่าสาม ไปก่อนนะคะน้องๆ อย่าลืมติดตามไปดูหนังเราได้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ น้องๆคะ พี่ตาลนะนำตุ๊กตา Barbie นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มาให้ดูกันค่ะ น้องๆมีเซตไหนกันแล้วบ้าง หรือว่ามีน้อง Barbie นะคะ ตัวไหนนะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ค่ะ ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ หนูมีตัวนี้แล้ว พี่ตาลมีตัวไหนบ้างยังไงอะไรกัน นำมาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Mind. So mama, don't stress your mind.